มันลงหลายๆแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอลนะคะกำลังสอนให้แม่บ้านคนหนึ่งนะคะแต่หายปวดหลังโดยการนอนตรุนอนตัวตรงเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็มือแนบลำตัว ปลายเท้างุ้มลงนะคะ ปลายเท้างุ้มลง ต่อไปปลายเท้างุ้มลงแล้วนะคะ ให้ เอ่อให้ข้อเท้าให้นิ้วเท้าตรงนี้นะคะ ให้ให้ให้อะไรนะ กระดูกเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ กระดูกนิ้วเท้านี่มาชนกัน แบบนี้จะทำให้เอ่อ เอ่อกระดูกตรงนิ้ว นิ้วโป้งนี่นะคะ ที่นูนนี่มันจะ มันจะยุบเข้าไป นะคะมันจะยุบเข้าไป เพราะว่าเรา จัด จัดกระดูกหรือว่าดัดกระดูก เพื่อให้กระดูกนิ้วสองข้างนี้มันมาชนกัน นะคะทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆเพราะเราทำบ่อยๆนะคะกระดูกที่ มันเคย ยื่นออกมาผิดรูปร่างนี้นะคะเขาก็จะเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น ต่อไปนะคะเราเอาปลายนิ้วขึ้นนะคะ ปลายนิ้วแอนขึ้น แล้วก็ให้ ให้นิ้วเท้านี้นะคะ ให้กระดูกนิ้วเท้านี้ชนกัน ให้ให้กระดูกนิ้วเท้านี้ชนกัน ก็จะทำให้กระดูกที่โปนนี้ดีขึ้น ต่อไปนอนตะแคงค่ะ นอนตะแคง เหยียดเหยียดเข่าเลยค่ะ เหยียดเข่าตรงเป๊ะนะคะ แล้วก็หักนิ้วลงแบบนี้ถูกแล้วนะคะ แล้วก็ให้กระดูก เอ่อกระดูก ที่ยื่นออกมา ที่ของกระดูกนิ้ว นิ้วหัวแม่เท้านี่นะคะ ที่ผิดรูปร่างไปนี่ทับกันแบบนี้ ยอดเยี่ยมเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนอนหงายค่ะ นอนหงาย นอนหงายก็เช่นกันนะคะ หักนิ้วขึ้นแล้วก็ให้นิ้วหัวแม่นิ้วหัวแม่เท้านี้ชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็งุ้มลง นะให้หัวแม่เท้าให้นิ้วเนี่ยค่ะ สองข้างนี้เอ่อที่มันเคยโปนเนี่ยนะให้ที่มันเคยโปนเนี่ยนะ เอ่อมันจะได้มีรูปร่างเอ่อที่ปกติเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนอนตะแคงขวาค่ะ เอ่อ นิ้วหัวแม่โป้งของสองข้างนี้นะคะ ก็จะมาชนกันก็จะทำให้ กระดูกที่ผิดรูปร่างไปของ ของนิ้วหัวแม่เท้าสองข้างนี้ เอ่อ เข้าสู่สภาวะปกติทำบ่อยๆทำทุกๆวันนะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจ แล้วทีนี้ให้นอนตะแคงตัวตรงเป๊ะเหมือนเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ค่ะ นอนตะแคงเหมือนเดิม เออ แล้วก็เหยียดเข่า โอเค เก่งมากนะคะ ต้องฝึกท่านี้นานๆบ่อยๆ ก็จะทำให้หนูนี่ได้มีรูปร่างดีดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีแล้วก็หลับดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะจากพี่แอลค่ะ